สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับใครเข้ามาทักทายได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ ใครมีคำถามถามได้นะครับแล้วก็ใครแชร์ไลฟ์ให้ครูก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ้าว สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาทักทายได้นะครับใครมีคำถามถามได้นะครับแล้วก็ใครแชร์ไลฟ์ให้ครูขอบคุณมากนะครับวันนี้เดี๋ยวมาเร็วไปเร็วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเร็วไปเร็วนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับหัวข้อวันนี้นะครับคือวิธีทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับวิธีทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับ ใครเข้ามาทักทายได้นะครับใครแชร์ไลฟ์ให้ครูขอบคุณมากนะครับแล้วก็ใครมีคำถามถามได้นะครับเราไม่สำคัญสวัสดีนะครับ นะครับสวัสดีนะครับได้ยินได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับใครเอ่อเช็คทำ sound check ให้ครูหน่อยครับ ทำ sound check ให้ครูหน่อยครับได้ยินเสียงไหมครับ ใครได้ยินเสียงบอกครูนิดนึงนะครับได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ยนะครับได้ยินเสียงไหมไหมครับ วิธีที่ทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับหัวข้อวันนี้นะครับวิธีทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับได้ยินเสียงไหมเอ่ยครับ โอเคมีใครจะเช็คให้ครูบ้างได้ไหมครับว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับคุณเดี๋ยวนะ คุณหนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเราไปกันเลยนะครับวันนี้ครูจะมาเร็วไปเร็วนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับวิธีที่ทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับข้อแรกเลยนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือ leave him on read นะครับหมายถึงนะครับเราไม่จำเป็นต้องตอบข้อความเขาทันทีนะครับบางทีนะครับเราก็อาจจะอ่านตอบข้อความเวลาเขาส่งข้อความมานะเราก็อ่านข้อความเขานะครับแล้วก็ยังไม่ต้องตอบนะครับยังไม่ต้องตอบเร็วบ้างนะครับแต่ว่าให้กดว่าอ่านแล้วนะครับเขาก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมอ่านแล้วยังไม่ตอบนะครับทำอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่าเอ่อมีหรือว่านะครับเขาก็จะเริ่มจินตนาการนะครับพอเริ่มจินตนาการเขาจะทำให้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยนะครับรู้สึกว่านะครับอยากจะนะครับเอ่อคิดถึงเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของเราไปอยู่ในสมองของเขานะครับ ดังนั้นเทคนิคข้อแรกนะครับก็คือ leave him on read นะครับคือนะครับเอ่อเวลาเขาส่งข้อความมานะครับก็ให้เรานะครับเอ่อเปิดอ่านนะครับให้เราเปิดอ่านนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องตอบนะครับเขาก็จะรู้สึกว่านะครับเอ๊ะทำไมนะครับเอ่อทำไมทำไมยังไม่ตอบนะครับทำไมยังไม่ตอบไปทำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับข้อที่สองนะครับ encourage him to spend time with his friends นะครับ encourage him him นะครับ to spend time with his friend นะครับหมายถึงให้เรานะครับสนับสนุนเลยให้เขาเนี่ยครับไปอยู่ใช้ใช้เวลากับเพื่อนเขานะครับให้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขานะครับเอ่อ ข้อที่สองนะครับให้ให้เราสนับสนุนเลยนะนะครับยุเขาเลยนะครับให้ให้ไปเที่ยวกับเพื่อนเขาเสาร์นี้เหรอเออเธอไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมมึงไม่หึงเราเลยนะครับหรือว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมทำไมถึงจะไล่เราไปหาเพื่อนตลอดอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกเป็น reverse psychology นะครับคือทำตรงข้ามเนาะให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ต้องการเขาหรือว่าเราต้องการผลักไสเขาไปนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับเขาก็จะมานั่งคิดกังวลเนาะว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราถึงนะครับให้ให้เขานะครับไปกับเพื่อนนะครับ ข้อที่สามครับ be the first to end conversation นะครับหมายถึงนะครับให้เราเป็นคนคนคนที่จะจบ บทสนทนาก่อนนะครับให้เราจบบทสนทนาก่อนทุกครั้งเวลาโทรคุยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รอจนเขาไม่ตอบแล้วนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยหยุดนะครับไม่นะครับคุยคุยอยู่กำลังสนุกนะครับคุณจบบทสนทนาเลยนะครับเอ่อสลับไปนะนะครับไม่จำเป็นต้องทำทุกครั้งนะครับเดี๋ยวมันจะเอ่อทำทุกครั้งบ่อยบ่อยไปเขาก็จะจับได้ไงนะครับก็คุณก็คุยยาวบ้างนะครับแล้วก็บางบางช่วงนะครับก็ให้นะครับจบเอ่อแต่ว่าให้เป็นคนนะครับคุยยาวได้นะครับแต่ว่าให้เป็นคนจบบทสนทนาก่อนนะครับเอ่อการที่จบบทสนทนาก่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับยังคุยไม่หมดนะครับแล้วเขาก็จะนะครับเดี๋ยวเขาจะหาหาวิธีนะครับที่จะติดต่อเรามานะครับคุณฟาติมาสวัสดีนะครับ ข้อต่อมานะครับ let him นะครับ see you are living your best life นะครับ on social media นะครับโซเชียลของเรานะครับเราต้องโพสต์ว่าเราชีวิตเรากินหรูอยู่ดีนะครับมีความสุขนะครับในโซเชียลนะครับต้องต้องดูแพงดูพรีเมียมเท่านั้นนะครับทุกโพสต์ที่โพสต์มานะครับเขาก็จะรู้สึกว่าอยากได้เราอยากได้คนมีคุณภาพเพราะคนเรานะครับมันตกหลุมรักกับภาพเรานะเขาไม่ได้ตกหลุมรักตัวเรานะครับแต่เขาตกหลุมรักกับความคิดของเขาที่คิดว่าเราเป็นยังไงนะครับดังนั้นโซเชียลคุณนะครับต้องทำให้นะครับทำให้นะครับเอ่อเจ๋งที่สุดนะครับดูแพงดูพรีเมียมนะครับเอ่อที่สุดเลยนะครับข้อที่ห้านะครับ keep your thought on the relationship นะครับ on นะครับหมายถึงนะครับข้อที่ห้าให้เรานะครับเอ่อคิดนะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องรีบเพราะว่าต้องให้เขาเป็นฝ่ายพิสูจน์ตัวตัวตัวเขากับเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรีบอยากได้เขานะครับอยากจะอยากจะเอ่ออยากจะอยากจะเอาเขาอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับไม่โอเคนะครับเราจะต้องให้ให้เขาเป็นฝ่ายพิสูจน์นะว่าเขาว่าดีพอสำหรับเรานะครับเราต้องให้เขาเป็นฝ่ายพิสูจน์ดีพอสำหรับเรานะครับใช้เวลานะครับใช้เวลานะครับหัวข้ออะไรครับครูเพิ่งเข้ามานะครับคุณดีวายหัวข้อวิธีทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับวิธีทำให้เขาคิดถึงคุณแทบคลั่งนะครับข้อข้อนี้นะครับก็คือคุณอย่าเร่งความสัมพันธ์เด็ดขาดนะครับให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องพยายามมากขึ้นนะครับเพื่อจะชนะใจเรานะครับมันก็จะทำให้เขาครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะชนะใจเรายังไงนะครับข้อที่หกครับ leave something behind next time you are at his place ครับคือให้เราแกล้งลืม ของบางสิ่งบางอย่างของเรานะครับ เวลาเราไปหาเขาที่บ้านหรือที่คอนโดนะครับ ให้แกล้งลืมเสื้อหรือเอ่อหรือลืมอะไรก็ได้ของเล็กๆน้อยๆนะครับ พอของที่เราแกล้งลืมเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเออเอ้ยของคนนี้เนี่ยของเรานี่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเออเออเดี๋ยวครั้งหน้าเจอค่อยค่อยค่อยคืน แต่ว่าระหว่างที่ของเราอยู่กับเขาอ่ะเขาก็จะรู้สึกเอ่อทุกครั้งที่เห็นของเราเขาก็จะคิดถึงเรานะครับ ทุกครั้งที่ของเออ เห็นเรานะครับเขาจะคิดถึงเราคุณบูมสวัสดีนะครับ คุณบูมนะครับ ข้อที่นะครับเอ่อข้อที่เจ็ดนะครับวันนี้ครูมาเร็วไปเร็วนะมีแค่เจ็ดข้อนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะนะครับก็สามารถที่จะไปถามกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูถามได้เลยแอดนะครับปรึกษาด้นต้นได้ฟรีหรือถามมาทางข้อความได้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับ develop a routine with him นะครับ and then once in a while break it นะครับหมายถึงนะครับให้เราติดต่อเขาแบบสม่ำเสมอเช่นนะครับทุกทุกเช้าเราก็จะส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าส่งทุกเจ็ดโมงนะครับเราก็ให้เราทำเป็น pattern เลยนะครับแล้วก็ทุกห้าโมงเย็นนะครับเราโทรหาเขานะครับแล้วอยู่ๆให้คุณหายให้คุณเปลี่ยนเวลาบ้างนะครับอยู่ๆเจ็ดโมงเช้าทุกทุกครั้งที่คุณเคยส่งปรากฏว่าไม่ส่งนะครับเอ่อเอ่อ ทำไปสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าเงี้ยแล้วอยู่ๆก็หายไปนะครับวันนั้นก็คือไปส่งอีกทีเที่ยงอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าทุกเอ่อทุกครั้งจะต้องโทรมา good night ประมาณสามทุ่มนะครับวันนี้นะครับเราอาจจะเราอาจจะโทรไปตอนสี่ทุ่มนะครับหรือว่า หรือว่านะครับโทรก่อนนั้นแล้วก็สามทุ่มไม่โทรนะครับคือให้เราทำเหมือนกับว่าเขารู้เลยว่ากิจกรรมเราเป็นไงอยู่ๆก็หักไปเลยนะครับหักไปไม่ทำนะครับเขารู้สึกเขาจะรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆหายไปทำไมอยู่ๆวันนี้เจ็ดโมงเช้าไม่ส่งมาทำไมอยู่เก้าโมงนะครับไม่โทรมา good night นะครับเขาก็จะคิดกังวลต่อเรื่องคุณนะครับโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวครูจะมาแค่สั้นๆนะครับมาแค่สั้นๆนะครับสำหรับใครนะครับที่นะครับ ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับหรือความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับคุณแนะนำมาลงคลาสนะครับ Dark Game นะครับจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักคุณนะครับ เป็นวิชามารที่จะทำให้เขาเสพเสพติดคุณไปตลอดชีวิตนะครับเขาขาดคุณไปเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวเขาขาดคุณไปนะครับเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าเขาขาดคุณไปเขาจะคิดฆ่าตัวตายได้นะครับ สำหรับนะครับ คำเตือนนะครับคลาสนี้นะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบเขาจริงๆนะครับคุณอย่ามาลงนะครับถ้าคุณไม่ชอบเขาจริงๆคุณอย่ามาลงคลาสนี้เพราะเทคนิคคลาสนี้มันจะทำให้ตัวเขาติดกับคุณแล้วเมื่อไหร่คุณสลัดเขาออกจากชีวิตนะครับเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายได้นะครับดังนั้นนะครับครูรับแค่ไลฟ์ละสองคนนะครับครูรับแค่ไลฟ์ละสองคนนะครับ ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาไลฟ์นี้หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาไลฟ์นี้หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ ให้คุณไปที่นะครับไปที่นะครับ หน้าโปรไฟล์ครูนะครับกดลิงก์แล้วก็พิมพ์คำว่าดอเด็กคำเดียวนะครับไปที่หน้า หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์แล้วพิมพ์คำว่าดอเด็กคำเดียวนะครับหรือทักทางข้อความก็ได้นะครับวันนี้อย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับถ้าเกิดเขายังไม่ชัดเจนกับคุณหรือความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมนะครับคุณแนะนำมันลงด่วนเพราะอีกสักพักเขาจะไปเจอคนอื่นแล้วหายไปจากชีวิตคุณแน่นอนนะครับคุณไม่ได้ซื้อคลาสแต่คุณกำลังซื้อคนที่คุณรักให้ตัวเองนะครับครูไม่ได้ขายคลาสแต่ครูกำลังขายคนที่คุณรักให้ตัวเองนะครับรับแค่ไลฟ์ละสองคนนั่นนะครับใครโอนก่อนครับครูให้สิทธิ์ก่อนนะครับใครโอนก่อนครูให้สิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับอยากจะปรึกษานะครับเบื้องต้นได้ฟรีนะครับไปที่ลิงก์โปรไฟล์ครูนะครับแล้วก็นะครับเอ่อแล้วก็นะครับแล้วก็เอ่อสามารถที่จะปรึกษาได้ฟรีนะครับสามารถที่ปรึกษาได้ฟรีนะครับโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวครูมาสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์หน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน